ร้านนี้สำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ เป็นสลัด คนที่รักสุขภาพ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดด้วยนะคะเนี่ยร้านนี้
เจ๊ค่ะหกสิบห้าบาท
ขายยังไงคะชุดชุดเท่าไหร่คะ
ขีดละสิบห้าบาทค่ะ
ขีดละสิบห้าบาท โอเคค่ะ เอา เอาให้เลือกเองเนาะ สำหรับเพื่อสุขภาพนะคะแนะนำร้านนี้เลยนะคะเนี่ย พวกนี้กำลังจัดอยู่นะคะขีดละสิบห้าบาท
ยก
น้ำด้วยค่ะ